โทมิเอะ อี พี สี่ เบื่อกันหรือยังครับ ณ โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง โทมิเอะเป็นนักเรียนใหม่ แต่ก็ดันได้เป็นประธานนักเรียน ซึกิโกะอยู่ชมรมถ่ายภาพและฝันจะเป็นช่างภาพที่มีชื่อเสียงในอนาคต เธอชอบแอบถ่ายนักเรียนผู้ชายไปขายให้กับนักเรียนผู้หญิง ซึกิโกะชอบยามาซากิมากก็เลยแอบถ่ายรูปเอาไว้ด้วย วันหนึ่งโทมิเอะให้ลูกสมุนไปค้นตัวซึกิโกะแล้วก็ยึดรูปภาพทั้งหมด รวมถึงรูปของยามาซากิสุดรักด้วย จึงเป็นจุดเริ่มต้นให้ซึกิโกะแค้นฝังหุ่นโทมิเอะมาก หลังจากวันนั้นยามาซากิจ้างซึกิโกะให้ไปถ่ายรูปโทมิเอะ แม้จะไม่เต็มใจแต่เธอก็ต้องทำเพราะเป็นคำขอของคนที่เธอแอบชอบ ตอนที่แอบถ่ายอยู่นั้นโทมิเอะวางแผนให้ซึกิโกะโดนอาจารย์จับได้และถูกพักการเรียน แต่พอเอารูปไปล้างซึกิโกะพบว่ามีเงาประหลาดและน่าเกลียดอยู่บนหัวของโทมิเอะ ซึกิโกะจึงเอารูปที่น่าเกลียดน่ากลัวเหล่านั้นไปโปรยทั่วโรงเรียนทำให้โทมิเอะโกรธมากและวางแผนจะซึกิโกะ ยามาซากิทำทีเหมือนแอบช่วยซึกิโกะแต่สุดท้ายแล้วก็รัดคอจนซึกิโกะเกือบตายแต่ก็หนีมาได้ โทมิเอะตามไปบ้านซึกิโกะแต่สุดท้ายโดนยั่วโมโหจนมีหน้างอกออกมาจากหลังหัว โทมิเอะจึงบอกลูกสมุนให้ตัดหน้าที่งอกออกมาทิ้ง แต่ลูกสมุนเข้าใจผิดเลยตัดหัวของโทมิเอะ หลังจากนั้นลูกสมุนจึงนำหัวของโทมิเอะใส่ถุงแล้วก็เดินจากไป ทิ้งไว้แต่เพียงร่างของโทมิเอะ แต่สักพักร่างของโทมิเอะก็เหมือนจะมีหัวค่อยๆงอกออกมา แล้วก็วิ่งหนีไปโดยไม่ใยดี ซึกิโกะพยายามทำความสะอาดเลือด แต่ล้างยังไงก็ไม่ออก เลยเอาพรมมาปิดไว้ แล้วก็วิ่งหนีออกจากบ้านไป ซึกิโกะเดินไปเจอยามาซากิคนที่เธอแอบชอบกำลังถูกทำร้ายอยู่ ก็เลยช่วยเอาไว้และพากลับมาบ้าน เมื่อยามาซากิฟื้นขึ้นมา ก็ได้ยินเสียงโทมิเอะร้องเรียกหา ก็เลยเดินหารอบบ้าน สุดท้ายไปเจอที่มาของเสียงว่ามาจากใต้พรมที่กำลังนูนๆอยู่ และแล้วหัวของโทมิเอะก็โผล่ขึ้นมาจากพรม ยามาซากิและโทมิเอะจูบกันต่อหน้าซึกิโกะ โทมิเอะหันมาเยาะเย้ยซึกิโกะว่าเป็นได้แค่พยานรักที่น่าสมเพช ซึกิโกะรู้สึกสับสนว่าทำไมยามาซากิถึงกล้าจูบกับปีศาจแบบนั้น ยามาซากิค่อยๆดึงร่างของโทมิเอะขึ้นมาจากพรม แต่ดูเหมือนว่าจะติดอะไรบางอย่าง เขาจึงตัดสินใจใช้เศษกระจกอันใหญ่กรีดลงบนร่างของโทมิเอะ ทำให้เลือดจากร่างโทมิเอะทะลักและกระจายไปทั่วห้อง หลังจากนั้นไม่นานตำรวจก็ได้มาที่เกิดเหตุ ซึกิโกะเล่าทุกอย่างให้ตำรวจฟัง แต่ตำรวจไม่เชื่อ และเรื่องนี้ก็ยังเป็นปริศนาต่อไป